สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อ
หนังนะคะ
มื้อนี้ลุงโบก็สิได้พามาลงปลาพุ่นล่ะครับอยู่ทางขอนแก่นอีกเทื่อนึงแล้วล่ะครับ
น้ำนะคะ
พิกัดก็อยู่ทางบ้านผักหนามครับ
ก็ดูแลตัวเอง
ตำบลกรุงใหญ่ อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับ มื้อนี้ก็ผู้จัดก็จะเป็นทั้งแม่นางครับกับทีมงานหลายๆคนนะครับที่เขาเจ้า ร่วมมือกันนะครับมาจัดงานนี้ ถือว่าเป็นงานใหญ่ครับมื้อนี้
เป็นบุคคลบ้านนี้
นี่แหละครับติดถนนใหญ่ครับ ราคาบัตรกะแพละ500ครับมีแหอย่างเดียวครับผม แหอย่างเดียวครับโอ้ยพูดนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาใกล้สิลงแล้วครับ เหลืออีกประมาณจัก20กว่านาทีได้มั้งครับเนี่ย พูดนะครับ บรรยากาศสวยดีครับผม
พ่อแม่พี่น้อง
นี่แหละครับ
หลาย
หลังจากแล้วให้แล้วหน้ากันแล้วเขาก็มาหาลงปลากันนะครับเด้อ หาปลาไปกินนะครับ พูดนะครับคันไปซื้อกับแพงหลายครับผมปลาเอามาลงนี่500เขาอาจจะได้ หลายก็หันอีกนะครับ ปลาตัวใหญ่เขาก็ได้รุ่นปลาตัวน้อยเขาก็ได้รุ่นครับมื้อนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะรุ่นปลาตัวใหญ่กันพุ่นละครับ ว่าติดตัวใหญ่จักกิโลครับผมปลาบึกจะได้กันหลายปานใด เขาสิมาเบิ่งกันนะครับเด้อ
การจำหน่ายขายบัตรฟังนะคะที่บ่มีรวมนะคะ ขออนุญาตขอโทษพี่น้องหลายๆเฮาก็สิทำการขายเรื่อยๆ ยังบ่ได้สงบนิ่งนะคะยังเป็นอุยุอาญากันอยู่เรือลำหนึ่งค่ะ ป๋าหนวดก็ยังบ่ทันได้ตำแหน่งค่ะขอแค่สามคนก็บ่รู้ว่า
<laughs> มื้อนี้ปลาหนวดกระลงครับมื้อนี้
อุยุอาญา
บัตรหนึ่งครับ
ใช่ยศป๋าหนวดป๋านิดนะคะ มันคือผา
ครับผมเห็นข้างหลังอยู่นี่ก็เซียนชัยยศนะครับเด้อ นี่แหละครับเสื้อสีน้ำตาลนี่แหละครับพ่อก็ค่อยมาจอบเบิ่งเล่าเรื่อยๆครับ ว่ามื้อนี้เราสิหมานปลาหรือบ่ มาลุ้นกันนะครับ
เอาหนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยอ้าวลงแล้วครับ เอาลงแล้วครับ มื้อนี้แหอย่างเดียวครับสะดุ้งบ่เกี่ยวครับ เบิ่งนะครับแหแรกแหแรกครับผู้ใดสิได้ปลาตัวใหญ่ครับแหแรกครับ เบิ่งนะครับเด้อ
อันนี้กระชุดค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่บ่ดีนะคะ ด้วยความหักความแพงกับของพี่น้องค่ะ สำหรับ มันก็เลิกมากมากนะคะ คอยระมัดระวังกัน
อ้าวได้แล้วครับปลาครับ มันปลาแนวใดนะครับเด้อ เอาเท้าเสเบิ้งใกล้ๆครับ ได้แล้วครับปลาบึกครับปลาบึก ตัวนี้ก็ประมาณจัก5 โลได้มั้งครับเนี่ย นี่ครับปลาบึก
เป็นผู้สุดท้าย ย่างกินเหียคน
พูนนะครับอีกเจ้าหนึ่งกับพูนละครับ ขึ้นเรือแล้วครับ
เอาดีใจดีใจค่ะ
พูนละครับ
สามแล้วบอกค่ะ
ก็ได้แล้วครับปลา นี่ปลาบึกครับ
จักสิบผู้แล้ว
นี่แหละครับตัวใหญ่ครับตัวแรกครับที่เขาเห็นตอนนี้นะครับ ตอนนี้กำลัง แบกซอยกัน3คนเลยครับตอนนี้ นี่แหละครับแบกซอยกัน3คนเลยครับปลาบึกครับพูดนะครับหางครับ โอ้ตัวใหญ่อีหลีครับผม นี่แหละครับ3คนซอยกันครับ เข้าไปเบิ่งไกลๆนะครับเด้อ หมดแล้วครับ อันนี้กับผลงานแหฟังครับ แหฟังได้ปลาบึกครับตัวนี้ก็ประมาณจาก10 โลขึ้นได้มั้งครับเนี่ยครับ
ได้อยู่10 โลขึ้นเลย
ประมาณ10 โลขึ้นนะครับ นี่แหละครับแหฟังครับ
10 โล
ที่แต่พอจะรีน่ะ
เอาผู้ในกองด่าที่จะทำเป็นนั่งอยู่สองคนน่ะ
โอ้ตัวบักไงเลยค่ะว่าเป็นใครวะ
อยู่ไหนอ่ะ
โอเคค่ะ
พูดได้หรือได้
โอ้ยเต็มโตเต็มแค่เลยค่ะพอจะรีเนี่ย
เอ๊ะใช้ได้จองสืบพันธุ์
โอ้ ยชะนีจ้องสืบพันธุ์ค่ะกำลังจะสืบพันธุ์มาค่ะ จ้าเอ๋ค่ะ เต็มแค่เลยค่ะประมาณ80
ฮะ
กิโลได้ เยอะแยะเยอะแยะเอาสัตว์มาไม่น่าเสียได้สักทีละค่ะ
พวกเปียในตอนในเพิ่นว่ามันมีอยู่ที่มีดวงที่เป็นโขกเลยเนี่ย ของใหญ่แท้ขนาดอ๋อมันเลยเด้อ
เอาปลาใหญ่ขึ้นสองโตแล้วค่ะ
ปลาใหญ่จะได้น้ำมันไม่ได้ตัวใหญ่เนาะพี่น้อง
การซ่อนกันอีกไปเนาะ
ว่าเป็นในนั่งที่เป็นจังเลยขาของใหญ่แต่ว่ามื้อนี้
ไหนไหนไหน
เอาพูดในบ่ได้ขาของใหญ่ยังเสียใจนะครับเด้อ
โอ้ขึ้นอีกแล้วค่ะขึ้นอีกแล้ว แก โอ้
พูด
สุดยอดเลยค่ะผู้หา
เดียว แม่อยู่ทางคุณไปพี่น้อง
ตัวซับของพัชรีเลยค่ะ
ดูปากตัวดูปากปาก
ขึ้นสามค่ะปลาใหญ่ขึ้นสามแล้วค่ะ
ครับผู้ใดบ่ได้ใหญ่ก็อย่าเสียใจเด้อ
ตัวนั้นใส่อีก
เพิ่นขาอยู่ของใหญ่
เอาระวังเด้อค่ะระวังแน่บ่รีบก็ได้ดอกคันเขาแหแล้วอยู่ค่ะ
โตพวกหูมาแล้ว
เอาขึ้นแล้วค่ะขึ้นเครื่องโตแล้วค่ะ
แต่มันนี่ให้เอาเองกับพวกหูมันน่ะ
อ้าว ขึ้นทอดหัวแล้วค่ะขึ้นแท้แล้ว ทอดแหยังคืนทอดอ่ะ
ว่าปลาตัวใหญ่ส่ำใด
3 เดือน
นี่แหละครับกำลังลากเขาฟังอยู่ครับแต่ว่าผมไม่เห็นตัวปลาครับแต่ว่าปลาติดแหแน่นอนครับ
ยังไปก็กับเมื่อไรตายอยากนั่น
เตี้ยเอาตัวใหญ่เด้อ
ซักตลอด
ทำมาได้ที
พวกมีปัญญาเอาแต่เห็นว่าพวกมา
จนมันเป็น
นี่แหละครับมันตัวใหญ่หลายจนเอาขึ้นบ่ได้ครับ
เอาให้
อ้าวเห็นหางแล้วครับเห็นหางแล้ว แล้วครับตัวใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อันนี้บัตร500ครับ
ผู้ใดได้ตัวใหญ่ก็คือผ่านนะพี่น้อง
บ่ได้แพงครับผม ปลาที่ได้ก็ประมาณนี้แหละครับ
ถ้าผู้ใดบ่ได้สิมาหาผมสิพาไปเที่ยวขั้วปลาสุก
นี่แหละครับ ว่าละครับเบิ่งหางเอาครับ เฮ้ย
แหมท่าน
ใส่สวยๆเลยครับ ตัวนี้ก็จะมาจัก50-60 โลได้มั้งครับเนี่ย นี่แหละครับ นี่แหละครับปลา ตัวสวยๆงามๆครับผม นี่แหละครับผมปลาที่ได้ครับ ทีมงานมาทางไหนเนาะ ครับผม
โคเมียมค่ะ
สารคามโคเมียมนะครับนี่คือปลาที่ได้ครับผม โอ้ยคุ้มแล้วครับคุ้มแล้วครับ
เสื้อสีชมพูกับสีฟ้าค่ะเป็นของคู่กัน
ใจคนนี้ก็มีอยู่ทั้งโคก
เสื้อสีแดงนั่นเห็นหัวแล้วไป
โอ้ยพวกเราจะแพ้
นั่นน่ะกับคนหน่อยๆเสื้อสีดำยืนอยู่น่ะ ที่แม่อยู่ตรงการได้เด้อค่ะ เชิญกองอำนวยการเด้อค่ะสำหรับพนักงานขายบัตร เอาแค่เขานะเขาจะฟังแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องเอารถครับ
แม่งก็จะเอาขึ้นหลายตัวแล้วที่หาตัวแล้วถ้าดึงเพิ่นลาม
เห็นมันโตครับนั่นก็คือ
พี่น้องตัวบักใหญ่เลยครับ
อยู่ในน้ำนี่
นั่นก็คือบ้านบึงที่หนึ่งครับในวันที่
ตัวใหญ่ได้ใหญ่ดี
27 ธันวาคม หลังจากนั้นไปพ้อกับเซียนเอ็มครับ
ตัวใหญ่นี่ขึ้นมา4-5 ตัวแล้วครับผมตอนนี้
อยู่ทางน้ำพองพี่น้อง ในวันที่ผม
แม่นบ่ครับ พี่น้อง อ๋อขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วเอาเบิ่งกันครับขึ้นมา นี่ใหญ่ครับ <laughs> ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งใหญ่ เอา สองคนโจมบ่ขึ้นแล้วพี่น้องนี่ครับพี่พ่อเพิ่นวัดแล้วเพิ่นวัดบ่ต่ำก็60โลตัวนี้ บ่ต่ำก็60โลครับ
เอ้ย
นี่อีกตัวหนึ่งครับกำลังเอาขึ้นแพครับนะเบิ่งไกลๆนะครับเด้อ
เบิ่งเอาโลดพุ่นน่ะ
โอ้นะครับโตกับบ่น้อยตกกันก็กันหลายนะครับเด้อ
สาวเสียงจะบักลา
ประมาณ 50-60โลได้มั้งครับตัวนี้
มาได้ขึ้นมาขึ้นมา
นี่แหละครับขึ้นหมาดๆเลยครับผม ทาง YouTube
แต่สั่งอยู่ใส่นอกบ้านนี่
เดี๋ยวเบิ่งง่ายสุดครับ
มีรางวัลอยู่เป็นบ่
น้ำเบิ่งติดตามน้ำอยู่ไทยอีสาน
ครับ ได้ครับ
อันนี้ไม่ถาม
กำลังนำแพกับปลากันมานะครับเด้อ
มีพอรางวัล
ไปมาลุ้นกันนะครับ
ผมทำบัญชีของผม
ครับเบิ่งนะครับเด้อใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาเด้อครับ พุ่นละครับ สองคนสิแบกขึ้นไหวบ่ล่ะเนี่ย ตัวนี้ก็จะบ่ต่ำก็60-70โลครับผมถือว่าตัวใหญ่อีหลีครับ ใหญ่บ่ร้อยจากตัวข้าวที่แล้วเลยครับผม สุดยอดเลยครับสุดยอด
พี่น้องต้องจารึกไว้ว่าผ่าของไง ผู้ที่ได้ของไงผมก็จะบอกเลยว่าไม่เป็น
นี่แหละครับ พุ่นละครับ ตอนนี้กำลังลากขึ้นมานะครับเด้อเอาสิเบิ่งใกล้ๆครับ
พุ่มผ่าของไงอยู่
นี่แหละครับ สามคนก็ถือว่าเอาสิบ่ขึ้นนะครับยกเหยียบบ่ขึ้น
เอามายืนยันเลยเด้อครับทีมงานไหนจะได้ประกาศชื่อให้ผ่าของไงเนี่ย
ใหญ่ดีครับผมพุ่นนะครับ พุ่นนะครับ นั่นแหละครับ
ถ้าเราไอเสียงไม่แหล่หนวดได้หลายนี่ขึ้นมาหาผีเด้อไอเด้อรถจะแตกของคุณ
เฮ้บ เฮ้บ เบิ่งใกล้ๆกันเลยนะครับเด้อ พุ่นละครับ
ผมบ้านเรากันมันเป็นตัว
ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอาเลยครับ นั่นแหละครับ
เจ็บโลกนะพี่น้องตัวที่ข้างคนข้างก็หมด
สวยๆครับ พูนนะ
เอ้ย
ต้องเอารถเข็นยกด้วยครับตัวใหญ่ปะนี่โอ้ยเหยียบ100 โลครับตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับใหญ่แท้ๆเลยครับ อ้าวนี่แหละครับคุณพ่อมาแต่ใส่เนาะเนาะ
มาแต่โคราชครับ
คุณพ่อมาแต่โคราชครับได้ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งครับปัดละ500โอ้ยมือนี่หมานเล่าแหละครับมือเนี่ย นั่นแหละครับคุณพ่อมาจากโคราชนะครับเด้อนี่แหละครับผลงานเล่า ที่เขาเห็นมือนี่ก็ถือว่าผลงานสุดยอดเลยครับผมนั่นแหละครับ กำลังแบกกำลังหามกันขึ้นพุ่นละครับ เบิ่งเด้อครับ คนละครับ3คนลากครับ
เอาเดี๋ยวผมไปเก็บภาพผมเด้อลุงโบเด้อ
ได้แล้วครับครับครับ
ลุงโบเอาตัวนี้เด้อ
ได้
โอเคนะครับเดี๋ยวให้ลุงโบเอาตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพ
คนละครับ ทางคนละครับใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ คนละครับ4คนลากครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปลาบึกอย่างเดียวครับมื้อนี้ที่เห็นกันครับ ปลาน้อยก็สิบ่ปานใดเพราะว่าแหห่างครับมื้อนี้ แหห่างปลาน้อยบ่เอาครับมื้อนี้จะปลาใหญ่ครับ คนละครับ
คือหุ่มคักหุ่มแน่แท้ให้เบิ่งกันนะ เฮาสิ มีหมองเขาว่าละบัดตัวนี้ <laughs> เอาทางไหนล่ะ เอา เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลาไปเห็นดอกเห็นตาคนตอนนี้ <laughs> เห็นตาคนเห็นตาคนเอาแทรกเข้าไป เอาขอทางไหนครับผม นี่ครับพี่น้องอ๋อ ตัวนี้ไหม ตัวนี้แห้งใหญ่ อ๋อตัวนี้แห้งใหญ่ตัวนั้นเลยครับพี่น้องเด้อ เอาของเมืองครับนี่ครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ใหญ่แน่นอนครับ คือลงแต่หัวปีเลยครับ <laughs> ลงแต่หัวปีครับนี่ครับน้องแรกครับสำหรับหลังเกี่ยวเขาครับ ตัวใหญ่ดีพี่น้อง ยอมรับยอมรับ นี่พี่น้อง ใส่ละผู้เป็นนี่ เดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นอุ้มให้โซ่ให้เบิ่งครับผม ครับ ตัวใหญ่ใหญ่คักใหญ่เนี่ยครับ จักหาคนแม่ก็บ่งัด ไปกันนะไปยังไงล่ะเฮ้ยจังเสียน เจียงไปหน่อยครับผมเจียงอีกเจียงอีกตัวนะครับ พี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปลงหน้าปกให้ <laughs> มันใหญ่สำหรับพี่น้องเบิ่งเอาได้ครับเด้อ เอาเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนี่ครับ ใหญ่บ่ครับพี่น้องเบิ่งเอา สุดยอดเลยครับนี่ครับ ทีมงานจากกระนวนครับเจ้าทินเพิ่นได้มานะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
อ้าว เบิ่งนะครับเด้อ ตัวนี้ใหญ่บ่ใหญ่กับเบิ่งนะครับเด้อ เฮาสิมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวนะ
นั่นละ อันซ่อนเลยบ่เหลือตายเองเดียวครับ
ไปเลย
เดี๋ยวเอาเลยครับ
ใส่ละเสียกันไหน เอานี่แหละครับ
มันนี่ประกบไปใส่เราเนี่ยมันมีหันลาปลาน่ะ
มันอยู่หันแล้วเอาแม่เอาแม่เอาซอยกันซอยกัน ซอยกันเด้อครับเด้อเอาทั้งพี่เขาเจียวแหลงไปซอยอีกแหหนึ่งครับ เอาแล้วครับฟอดไพ่น้ำขึ้นแล้วครับตอนนี้ นี่แหละครับใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอานะครับเด้อ3แพร่4แพร่4แห5แหแล้วครับตอนเนี้ย กำลังที่ซอยกันแล้วครับนี่แหละครับบรรยากาศกำลังจะเอาปลาใหญ่กันครับ นี่แหละครับเสี้ยนเสียสีแดงกระวานลงไปคุ้มแล้วครับ ทั้งนี้ก็เสี้ยนเสียสี ฟ้านี่ก็ลงไปแล้วครับ เตรียมไว้แล้วครับเตรียมไว้ เฮาสิมาลุ้นกันนะครับเด้อ ว่าตัวใหญ่ส่ำใดนี่แหละครับมองนี้แหละครับบริเวณนี้แหละครับปลาใหญ่ครับ ใหญ่บ่ใหญ่ครับเฮาสิมาลุ้นกันนะครับเด้อใกล้ๆเฮานี่แหละครับ นี่แหละครับใกล้ๆเฮานี่แหละครับ ตอนนี้กำลังสิไปค้ำมึงว่าปลาอยู่ในแหหรือบ่ครับ เอาขาค้ำก็ได้ ตอนนี้กำลังมุดน้ำแล้วครับว่า ปลายังอยู่บ่ครับคือมันปลา ไปแล้ว เบิ่งได้ครับเด้อ
ติดเนาะมันอยู่ในหนีแม่ในแหแม่
อ๋อมันอยู่ในแหอยู่ครับมันอยู่ในแหอยู่ครับปลาเอาแล้วครับเอาแล้วครับกำลังดึงปลาขึ้นตะฟังแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วตัวใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งได้ครับเด้อพุ่นล่ะครับไผ่น้ำขึ้นแล้วครับ นะครับเด้อ
เอาเลยละนี่ประกบกันแค่นั้น
ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ
ตัวเนี้ย
ใหญ่อยู่
มันโดดออกกันสิพ่อ
เอามาลุ้นกันนะครับตอนนี้กำลังคุ้มปลาขึ้นตะฟังอยู่ครับตอนนี้
โอ้ยว่ามันตัวละ10 โลแม่
ว้าย ปวดละครับอ้าวปลาบึกครับปลาบึกปลาบึกขึ้นโคกแล้วครับผม เบิ่งกันนะครับเด้อปลาบึกขึ้นโคกแล้วครับ ปวดละครับ นี่แหละครับโอ้ โอ้ย อ้าวปลานี่แล้วก็ได้ครับปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน พูดละครับอีกฟังทั้งหนึ่งก็เริ่มแบกเริ่มหามกันขึ้นตะฟังแล้วครับปลาใหญ่
4 คนนี่เด้อ นี่ลุงๆกับ3คนนี่กำลังหุ่มกันยังบ่แน่ใจคิดว่าสิติดปลาใหญ่กันนะ3แพเห็นปะ
ครับ
สิซุ่มกันอยู่
พูดละครับหอบกันไปแล้วครับพูดละครับกองเสียเต็มไปหมดแล้วครับฟังทั้งคุณ เริ่มหอบปลาขึ้นไปแล้วครับพูดละครับฟังทั้งคุณ
3คนน่ะสิแม่นคันมองได้เป็นจุ่มๆนี่แม่นรถ เพิ่นไปเอาขึ้นซอยกัน
พูดละครับ นี่ครับ ที่เขาติดตามมาอีกมุมหนึ่งฝั่งหนึ่งของสา นี่แหละครับปลาตัวนี้แหละครับตัวนี้ก็ประมาณจัก70-80 โลได้มั้งครับเนี่ยตัวนี้
60 โลขึ้น
ประมาณนี้แหละครับ ถือว่าตัวใหญ่ครับ ใหญ่คักแท้ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ สอดจากแหเนาะค่อยสิได้ปลาตัวนี้ หาพื้นโอ้ พูดละครับ เสี้ยนมาจากทางไหนเนาะ โอ้ ครับครับครับนี่ แหละครับ ปลาเรา ตัวสวยๆงามๆตัวใหญ่ครับบัตรละ500ครับมื้อนี้คุ้มสุดคุ้มเลยครับมื้อนี้ นี่นะครับ ขายปลาเรียบร้อยแล้วครับ 4,200 ครับกำลังแบกขึ้นรถครับตอนนี้ โหละครับ ซื้อง่ายขายง่ายครับปลาบึกครับปลาบึกเป็นปลาแซ่บครับผม เป็นปลาเศรษฐกิจปลาแซ่บ
ไปเลยไปเลย ไปไป พอกันปะ ไปเลยไปเลยไปเลย
ครับก็คือผลงานของไทยบ้านนี่แหละครับ บ้านผักหนามนี่แหละครับ เพราะว่าเราอัน นี่แหละครับผลงานเรา ปลาตัวนี้ก็จะประมาณ6 โล 7 โลได้ครับแต่ว่าเราได้2ตัวเลยครับ หมดแล้วครับได้2ตัวตัวนี่ก็คือบรรยากาศผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมงครึ่งครับ คนกะวานแห เรื่อยๆครับ นี่แหละครับก็คืออีกมุมหนึ่งของหนองนี่ก็ถือว่าเป็นหนองใหญ่ครับผม20 กว่าไร่ครับ เป็นหนองของเทศบาลนะครับ ปลาใหญ่ก็เห็นกันเรื่อยๆครับ ตัวละ5 โล 10 โล 50 โล 40 โลตัวละ100 โลก็มีครับ น้ำเลิกก็เกือบ4 เมตรครับถือว่าน้ำเลิกเติบ นั่นแหละครับ
นั่งบ่ ส่วนมานั่งกับผมมา
เอาละครับ ปลาตำมือเลยครับตอนนี้ เป็นปลาแนวไหนครับผม
สั้นลงสีเลยดิ
นี่แหละครับ
น้ำลึกขนาดเลยอ่ะ มันดึงแดนวะที่
เอาละครับเข้าสิมาลุ้นกันนะครับมันดึงแลนครับ เบิ่งนะครับเด้อเบิ่งผลงาน ตอนนี้กำลังซอยกันนะครับ3 คนกำลัง ว่าเสียปลาขึ้นจังไดครับ ปลาตัวใหญ่ตัวน้อยซอยกันครับ อีสานบ้านเฮาครับผม ซอยกันซอยกัน
ของผู้ใดก็ดีเหมือน
ที่ของผู้ใดก็ดีเบิดครับ
โอ้ยนั่นเองเอาขึ้นมา
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วตัวใหญ่เติบตัวใหญ่เติบ
จับถือแค่
เอาแล้วครับเอาแล้ว
ก็จับถือแค่
พูดนะครับตัวใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งครับ
ตัวใหญ่อยู่
ไปจับเข้าไว้แล้วครับพูนผมเซียนมาทางไหนเนาะ
น่าจะทางห้วยเม็กครับ
ห้วยเม็กครับผมผลละครับปลาที่เราได้ประมาณ10 กิโลขึ้นครับ ขอบคุณครับ
หนาวแล้ว
นี่แหละครับ2 ตัว
ถ้าว่าโอเคก็ซื้อแล้วก็ดีเท่านี้ก่อน
ตัวนี้ก็70 โลเลยมั้งครับเนี่ย คนก็เริ่มขึ้นฟังขึ้นโคกกันแล้วครับ ผลละครับความกว้างใหญ่ไพศาลของหนองนี่นะครับ ถือว่าใหญ่อีหลีครับผลละครับ ไปฮอดปูนผลละครับสะพานสีขาวๆผลละครับ นะครับหนองนี่ ครับความกว้างใหญ่ไพศาลของหนองนี่ครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ ได้ปลากระส่วนใหญ่ที่เป็นปลาบึกครับที่เห็นกันอยู่นี่ครับ เห็นกันอยู่นี่ก็เป็นปลาบึกครับ คือยังเสี้ยนเสือสีแดงนี่ก็ นี่แหละครับกำลังเขาจะฟังมานี่แหละครับ นี่แหละครับเนี่ยเราก็ได้ปลาตัวหนึ่งมานะครับ นี่ครับเข้าได้ปลาขึ้นมากอะ โตใช้ได้เยอะครับ10 กิโลขึ้นมั้งครับตัวนี้ ถือว่าก็ได้กันเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ นี่ก็ลุงโบกับเสรีเมียบ้านแล้วนะครับเด้อ นี่ก็เที่ยงแล้วล่ะ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเลยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องไทยอีสานบ้านเฮา ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆเอาไม้กันเบิ่งแบบสนุกๆนะครับเด้อ มื้อนี้ลุงโบก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามชม ขอบคุณครับ